สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ EP ที่ 484 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ 300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านข้างจะมองเห็นเป็นมวลสารนะครับ มีมวลสารนะครับ เป็นเม็ดก้อนๆนะครับ มีรอยเนื้อหลุดนะครับด้านหลังคล้ายๆเป็น กระดานนะครับ องค์แรกนะครับ เนื้อหาจะละเอียดละเอียดนะครับนี่ครับ หมายเลข2นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับนี่ครับ น่าจะมีรอยแตกลายงาบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเห็นมวลสารครับนี่ครับ เป็นเม็ดเม็ด เม็ดเงินเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นก้อนๆนะครับ เป็นส่วนผสมของเนื้อพระนะครับ หมายเลข3นะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ มีคราบกุนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเห็นมวลสารนะครับ เป็นเม็ดก้อนๆนะครับนะครับ เป็นเม็ดก้อนๆเลยนะครับ ด้านข้างจะเห็นชัดนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นสาริกานะครับ นี่ครับสาริกานะครับเมตตาค้าขายนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็มีตะกรุดฝังตะกรุดสาริกานะครับ ลง ยันนะครับ ลองเข้าไปหาข้อมูลดูได้นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับสาริกาหลวงพ่อคูณนะครับ สาริกาหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อผงนะครับ ลงสีนะครับเนี่ยน่าจะเป็นสีแล้วก็ มีตะกรุดคล้ายๆตะกรุด ไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดเงินหรือเปล่าครับ เป็นดำๆนะครับ คงเป็นตะกรุดสาริกานะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นหลวงพ่อเอมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ รูปหล่อปากหวอหลวงพ่อเอมนะครับ วัดคลองไหวโป่งนะครับนี่ครับสภาพ ยังสวยนะครับ ตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลข6ก็เป็นหลวงพ่อเอมเหมือนกันนะครับนี่ครับ วัดคลองไหวโป่งนะครับ สุโขทัยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่านะครับ อมเขียวอมเหลืองอมแดงนะครับนี่ครับ นี่ครับมีรอย เนื้อเกินมีรอย ขับเบ้านะครับนี่ครับ หลวงพ่อเอมนะครับ สุโขทัยนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระชัยนะครับสี่มุมเมืองนะครับ เป็นพระชัยสี่มุมเมืองนะครับ พระอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ ต่อโค้ดนะครับ เป็นเนื้อ ทองผสมเนื้อฝาบาทนะครับ นี่นะครับ ยาขัดแดงๆยังอยู่นะครับ พระชัยสี่มุมเมืองนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐ2503นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สภาพหิ้งนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งๆนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ2503นะครับ หมายเลข9เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยครับ ดูลักษณะการเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่ามากเลยนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ หลวงพ่อผางนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางเลี่ยมเก่านะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับ สภาพหิ้งๆเลยนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็น พระกำแพงนะครับ จะเป็นพระกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ เป็นเนื้อออกสีดำๆนะครับเนี่ย เม็ดมะลื่นนะครับ จะเรียวๆยาวๆนะครับ นี่ครับมีคราบปูคราบไข่นะครับ เกาะแน่นเลยนะครับนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ พระปีรันนะครับเนื้อออกสีขาวนะครับ มีคราบกุนะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เนื้อฝาบาทสภาพใช้นะครับ เป็นพระสภาพใช้นะครับ เนื้อฝาบาทเก่านะครับ สภาพเก่านะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับ อาจารโรนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ แต่ก็ยังสวยนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็น พระผงหลวงพ่อคล้ามนะครับเนี่ย พระผงพิมพ์ ใบหอกนะครับเรียกพิมพ์ใบหอกนะครับ ดูข้อมูลมานะครับ หลวงพ่อคล้ามวัดพระเงินนะครับเนี่ย พิมพ์ใบหอกนะครับ ด้านหลังกดยันไว้นะครับเนี่ยมียัน หลวงพ่อคล้ามวัดพระเงินนะครับ14นะครับ เป็น ปิดตานะครับนี่ครับเป็นเส้นเป็นเสี้ยนนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ นี่ครับเป็นเส้นเสี้ยนเลยนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่ครับ เป็นเส้นเป็นเสี้ยนเลยนะครับ เนื้อพระนะครับ ปิดตาเล่บางไผ่นะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นพระปิดตาวัดโคนอนต่อโค้ดนะครับ ปี15นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พระปิดตาวัดโคนอนนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ปี15นะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ2510นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับ น่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ ปี2510นะครับ นี่ครับเนื้อตะกั่วนะครับ น่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นพระรอดนะครับ เป็นพระรอดเนื้อดินเก่านะครับ เป็นพระรอดเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นชินราชนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ19นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ลงรักปิดทองมานะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้จะมีหลวงพ่อเงินหลายองค์เหมือนกันนะครับ19เป็นหล่อโบราณมานะครับ แล้วก็ลงรักปิดทองมานะครับ20นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเตารีดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับคราบเบ้ายังมีอยู่นะครับ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ21นะครับ เป็นล็อกเก็ตร5นะครับ ล็อกเก็ตร5นะครับ หลังเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ ล็อกเก็ตร5หลวงปู่แหวนปลุกเสกนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่แหวน อีกฝั่งเป็นร5นะครับ22ครับ เป็น รูปหล่อหลวงปู่ดุลนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงปู่ดุลนะครับ รูปหล่อโบราณอุดกิ่งนะครับ หลวงปู่ดุลนะครับ สายพระอาจารย์มั่นนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงปู่ดุลนะครับ สุรินทร์นะครับ หลวงปู่ดุลนะครับ ยันรอมาติดคมชัดนะครับ23ครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาพร้อมเลี่ยมมานะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่แหวนนะครับ นางพญา ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่แหวนนะครับนางพญานะครับ เป็นเนื้อผงครับเนี่ยเป็นเนื้อผงนะครับ24นะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ ด้านหลังฝังปลกแล้วก็เป็นคล้ายๆ ประคำหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ เนื้อออกสีชมพูนะครับเนี่ยครับแล้วก็ทาบรอนลงบอลนะครับ หลวงปู่ทิมวัดนาหารไร่นะครับหลังมีปกมะขามแล้วก็ คล้ายๆประคำนะครับ25นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ไม่ทราบปีเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่เป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ26นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ นี่ครับสวยงามองค์นี้นะครับอ้วนเลยครับหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ อ้วนๆเลยนะครับ อ้วนเลยนะครับองค์นี้นะครับสวยงามนะครับ เนื้อสุกปลั่งเลยนะครับหมายเลข27ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ นี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ อันนี้หล่อมาไม่สวยนะครับนี่ครับจะมี นะครับ บล็อกแตกนะครับ มีรอยเนื้อเกินมีรอย โลหะ คล้ายๆโลหะไม่ประสานกันนะครับนี่ครับ เก่าสวยนะครับองค์นี้นะครับ เก่าสวยเลยนะครับนี่ครับ หมายเลข28ครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปากน้ำปะเสนะครับปี12นะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับอันนี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ สวยคมหิ่งเลยนะครับ29นะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับนี่ครับ หลังเรียบนะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับดูครับ คมชัดลึกเลยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ30นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อผงนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ คนค้นพระนะครับนี่ครับ EP ที่ 484 นะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ คนค้นพระนะครับ ราคา 300 บาททุกรายการนะครับนำมาแบ่งปันให้ เพื่อนสมาชิกได้ บูชาสะสมกันนะครับ มา EP นี้ขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ